มีเหตุการณ์หนึ่งนะเกิดขึ้นที่เมืองไทย แต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่ ไม่ค่อยสนใจ อาจจะเป็นเพราะไม่ได้รับรู้ หรืออาจจะไม่เห็นความสำคัญก็ได้ แต่ฝรั่งก็สนใจนะ หนังสือพิมพ์ชื่อดังแห่งหนึ่งของอังกฤษนะ The Guardian เนี่ย เขา ตีพิมพ์ รายงานข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ แล้วก็เผยแพร่ไปทั่วโลกเลยนะ เพราะว่า เขาลงทางเว็บไซต์ด้วย เหตุการณ์นั้นคือว่ามีวัดแห่งหนึ่งนะ ที่จังหวัดนนทบุรี วัดปราสาท ส่วนใหญ่ก็ผมไม่ค่อยได้ยินชื่อวัดนี้ เพราะว่าไม่ใช่วัดดังอะไรนะ แต่ว่ามีของดีนะ มีจิตรกรรมฝาผนัง สมัยอยุธยา เพราะว่าโบสถ์เนี่ย สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว แล้วก็ช่างก็วาดจิตรกรรมฝาผนัง อย่างงดงาม แต่ตอนนี้มีปัญหาคือ ภาพจิตรกรรมฝาผนังเนี่ย มันกำลัง ถูกกระเทาะ กำลังเสื่อมสภาพ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก ที่ ภาพเนี่ยกระเทาะออกมาจากฝาผนังเนี่ยก็เพราะว่า มันมีความชื้น ที่ ซึมจากใต้ดิน แล้วก็มันก็ไม่ใช่ความชื้นธรรมดานะ มันมีเกลือเนี่ย ปะปนเข้ามาด้วย ไอ้ความชื้นของน้ำนี่มันก็แย่อยู่แล้วนะ ยิ่งมีเกลือมาผสมด้วยเนี่ย ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ ถามว่าเกลือนี่มาจากไหนนะ เกลือนี่มันมาจากน้ำทะเล แล้วน้ำทะเลมาจากไหนนะ วันนี้เนี่ยอยู่ในจังหวัดนนทบุรีเนี่ยมันก็อยู่ห่างจากชายฝั่งทะเลนั่น60 กิโล น้ำทะเลไม่ได้มาจากไหนนะน้ำทะเลมาจากอ่าวไทยนะ แปลว่าอะไรแปลว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ย น้ำทะเลเนี่ยจากอ่าวไทยเนี่ยมันลุกล้ำเข้ามาเนี่ย นะถึงเมืองนนท์แล้ว โดยเฉพาะ ช่วงที่ ฝนตกน้อยเนี่ย หน้าฝนปีนี้เนี่ยนะฝนก็จะว่าไปก็น้อยกว่าปีก่อนๆ พอน้ำฝนเนี่ยมันมีน้อยนะจากเจ้าพระยา น้ำเจ้าพระยามันก็ ไม่มาก เหมือนก่อนน้ำทะเลมันก็ลุกเข้ามา แต่ที่จริงเนี่ยน้ำทะเลเนี่ยนะ ถ้าเป็นเมื่อสัก 30-40 ปีก่อนเนี่ยมันก็คงจะไม่ ลุกล้ำเข้ามา ไกลถึงขนาดนี้ที่จริงเนี่ยไม่ได้แค่ เมืองนนท์นะ ตอนนี้เนี่ยมันไปถึงชัยนาทแล้ว น้ำทะเลนะ มันลุกล้ำเข้าไป แต่คนไม่ค่อยสังเกตนะเพราะว่า ปริมาณของน้ำทะเลนี่มันยังไม่มากเท่าไหร่มันยังเห็นไม่ชัด แต่มันก็แสดงตัวนะ ให้เห็นชัดเจนนะจากจิตรกรรมฝาผนังที่วัดปราสาทเนี่ย ซึ่ง เป็นจิตรกรรมที่สวยงามนะ แต่ว่าตอนนี้นี่ เลือนลางมาก ดูไม่ค่อยเห็นละไม่ค่อยชัดละ นี่มันก็น่าคิดนะว่าไอ้น้ำทะเลเนี่ย จากอ่าวไทยเนี่ยมันเข้ามาถึง เมืองนนท์ได้อย่างไรนะ คำตอบคือว่าเป็นเพราะโลกร้อนนะ โลกร้อนเนี่ย <coughs> อย่างที่เราทราบดีนะ มันก็ทำให้น้ำแข็งเนี่ยในขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้มันละลาย น้ำแข็งมันละลายเนี่ยก็ทำให้น้ำทะเลเนี่ยมัน ยกระดับสูงขึ้นเพราะว่าน้ำแข็งนี่มัน เวลามันละลายกลายเป็นน้ำเนี่ยนะ ปริมาณมันมหาศาลเลยนะ แล้วคนก็ไม่คิดนะว่าหรืออาจจะไม่ทันคิดนะว่าเนี่ย แค่น้ำแข็งละลายในขั้วโลกเหนือนี่มันก็ส่งผลนะ มาถึงเมืองไทยได้นะ เพราะพอน้ำทะเล สูงขึ้น มันก็ล้ำเข้าไปนะ ตามแม่น้ำเจ้าพระยา ยิ่งน้ำจืดเนี่ยหรือ จากแม่น้ำนี่มันน้อยลดจำนวนลง น้ำทะเลก็ ลุกล้ำเข้ามา ไกลขึ้นนะ มันก็ทำให้เรือกสวนไร่นาตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหาแล้วเพราะน้ำมันกร่อย แม้กระทั่งน้ำประปานี่ก็เริ่มเค็ม แต่ว่าที่มันเห็นได้ชัดอย่างนึงคือ นะ โบราณสถานนี่ก็กำลังจะได้รับผลกระทบนะ อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ ดูเหมือนเป็น เรื่องเล็กๆนะเพราะคนไทยก็ไม่ค่อยสนใจจิตรกรรมฝาผนังอยู่แล้ว ไม่ว่ามันจะเก่าแก่เพียงใด นะแต่ว่ามันมีนัยยะที่สำคัญนะเพราะมันหมายความว่า ต่อไปเนี่ยกรุงเทพก็ต้องเจอปัญหาน้ำทะเลหนักขึ้นเรื่อยๆ บางวัดเนี่ยนะที่อยู่แถวปากน้ำเนี่ยตอนนี้กลายเป็น อยู่กลางทะเลไปซะอย่างวัดขุนสมุทรจีนเนี่ยอยู่อำเภอพระสมุทรเจดีย์เนี่ยสมุทรปราการเนี่ย70 ปีที่แล้วเนี่ยนะอยู่ห่างจากชายฝั่งเนี่ย2 กิโลนะตัวโบสถ์นะ30 ปีต่อมา40 ปีต่อมา น้ำทะเลเนี่ย ก็ประชิด ตัวโบสถ์เลย น้ำทะเลเนี่ยมาถึงหน้าโบสถ์เลยนะ ตอนนี้เนี่ยโบสถ์นี่กลายเป็นเกาะอยู่กลางทะเลไปแล้ว อยู่ห่างจากชายฝั่งเนี่ย ประมาณ1 กิโลนะ ที่เป็นเช่นนี้เพราะอะไรเพราะน้ำทะเลเนี่ยมัน ท่วมสูงขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเหตุปัจจัยหลายอย่างแต่เหตุปัจจัยสำคัญระยะหลังคือ โลกร้อนนะ เมื่อปี 2556 หรือ10 ปีที่แล้วเนี่ยธนาคารโลกบอกว่าเนี่ย ประมาณปี 2576 หรือ 2586 เนี่ยนะก็คือ10 ปี 20 ปีข้างหน้าเนี่ย 40% ของพื้นที่กรุงเทพเนี่ย น้ำทะเลจะเข้าถึง หรือพูดง่ายคือน้ำทะเลเนี่ย มันจะท่วมนะ 40% ของกรุงเทพ แต่ว่า นี่ดูน่ากลัวแล้วนะ แต่ว่าที่มันน่ากลัวกว่านั้นคือ ข้อมูลล่าสุดเนี่ยเขาบอกเนี่ยประมาณอีก35 ปีข้างหน้าเนี่ยคือคศ 2100 เนี่ย หรือประมาณ34 ปีข้างหน้านี่ กรุงเทพทั้งกรุงเทพเลยนะ รวมไปถึงบางปะอินกรุงอยุธยาอาจจะไปถึงชัยนาทนี่ อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล แปลว่าน้ำทะเลนี่ก็จะท่วม นะ ไปถึงโน่นเลยนะชัยนาทอยุธยา ใครที่มีบ้านอยู่กรุงเทพนี่ก็เตรียม รับน้ำท่วมตลอดปีได้ ไม่ใช่น้ำจากน้ำฝนนะ นั่นคือน้ำรอระบายแต่นี่มันคือน้ำทะเลนะจากอ่าวไทย นะใครมีศูนย์การค้าใครเป็นเจ้าของศูนย์การค้าโรงแรมใหญ่ๆนี่ ทรัพย์สินเหล่านี้จะกลายเป็น เนี่ยไร้มูลค่าทันทีนะพอน้ำท่วมเนี่ยพอน้ำทะเลท่วม โบราณสถานสำคัญ ก็จะถูกน้ำทะเลท่วมอาจจะท่วมแค่ เข่า นะหรือว่าท่วม แค่ อาจจะท่วมถึงเอวเลยก็ได้ นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมาก ในขณะที่เรากำลัง นะ สนใจเรื่อง เศรษฐกิจปีหน้า2 ปีหน้านี่ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามองไปเนี่ย30 ปีข้างหน้านี่ สถานการณ์จะหนักมากคนไม่ค่อยได้คิดเท่าไหร่ นะที่ดินที่มีราคาเป็นหลายๆล้าน ตารางวาละหลายล้านนี่ มันจะ กลายเป็น เรียกว่าไม่มีราคาไปเลยนะถ้าน้ำทะเลมันท่วม แล้วเราก็ไม่ได้คิดกันนะว่าจะแก้ปัญหากันอย่างไร ก็อยู่กันไปวันๆหนึ่งเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง คนไทยไม่สนใจนะแต่ฝรั่งนี่ก็สนใจนะเพราะว่า ไอ้การที่ จิตรกรรมฝาผนังที่วัดปราสาทเนี่ย มันกระเทาะเพราะเกลือเนี่ยมันซึมเข้าไปเนี่ย มันเป็นสัญญาณเตือนที่น่ากลัวมาก แต่คนไทยไม่สนใจนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง เอาเตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติระโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ ของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภระ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวันตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ